ตอบคำถาม เราชนะเมื่อไม่แจกเงินสดเอาไปใช้ซื้ออะไรได้บ้าง แล้วอะไรที่ซื้อผ่านระบบไม่ได้ เปิดคำตอบได้ที่นี่ มายอง เซ็นเตอร์ รวบรวมมาให้แบบครบถ้วน จากมาตรการ เราชนะที่รัฐจะจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนในวิกฤตโควิด-19 โดยเป็นการแจกเงิน 3,500 บาททั้งหมด 2 เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ขีดกลางเดือนมีนาคมแต่จะไม่มีการจ่ายเป็นเงินสด ทำให้เกิดคำถามว่าเงินส่วนนี้จะสามารถนำไปซื้ออะไรได้บ้างนั้น เบื้องต้น สินค้าที่ไม่สามารถใช้จ่ายผ่านระบบเรานะมีดังนี้ คือ สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และสุดท้ายคือ บุหรี่ หรือยาสูบที่มีชื่อเรียกอย่างอื่น และคุณสามารถใช้เราชนะซื้อสินค้าและบริการได้ตามต้องการ สำหรับท่านใดยังคิดไม่ออก แนะนำว่าคุณสามารถมาใช้สิทธิของท่านได้ที่ร้านมายองเซ็นเตอร์ทั้งสองสาขาได้เลย เพราะเราเป็นศูนย์สรรพสินค้านานาชนิดหลากหลาย และมีราคาถูก อาทิเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า จำหน่ายเครื่องมือช่าง อุปกรณ์เกษตร เครื่องเรือน ของตกแต่ง จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ วัสดุก่อสร้าง เครื่องมือก่อสร้าง อุปกรณ์ไอที ของใช้ในบ้าน ไฟฟ้า ประปา พลาดไฟแสงไฟ โคมไฟ จานชาม หม้อ ที่นอน เครื่องนอน หมอนมุ้ง และอื่นอีกมากมาย ใช้บริการได้ทุกวัน มายองเซ็นเตอร์ ถูกครบดี ที่เดียวครบ และคุณสามารถ